มนุษยชาติไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกเข่นฆ่าและไม่ได้เกิดมาเพื่อเข่นฆ่าพวกเดียวกันเอง และนี่ยินดีต้อนรับสู่การ Cast Game Dead Space 2 กับผม Nak อีกครั้งหนึ่งนะครับผม และวันนี้เราก็ยังอยู่กับไอแซค คลาร์ก วีรบุรุษ มนุษย์ยอด Engineering ของพวกเรา เขาเป็น Engineer ที่ยอดเยี่ยมมาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะสามารถมีชีวิตรอดมาได้ถึงณจุดนี้ และที่จังหวัดระนองระยองยะลาก็ไม่ได้มียักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก และยักษ์เล็กก็ไม่ได้กินข้าวกับผัดฟัก และฟักผัดก็ไม่ใช่ของยักษ์ใหญ่ ระนองระยองยะลาจึงได้หวาดวิตกว่ายักษ์ใหญ่และยักษ์เล็กจะเข้ามาทำร้าย ก็เลยส่งทหารถือปืนไปโบกตึก และปืนโบกทหารถือปืนแบบนั้นอาเฮียลีฮิมาฮาลีเฮียไปอยู่ผี และยานั้นหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานั้นหมอชิดแก้หิดแก้ฝี จึงกินมันติดเผือกกินเหงื่อติดฟันเว้ยไม่ใช่จึงพัดบริษัทกำจัดมหาชนให้มากำจัดโดยวิธีก็คือชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำแล้วก็จึงบอกให้พ่อบอกกับแม่ว่าซึ่งพี่ไปล้อคุณย่าลูกของลุงลูกของอาดูจังหวัดระนองระยองยะลาให้มาช่วยด่วนและนี่คือไอแซคคลาร์กเขากลับมาอีกครั้งแล้วเขาก็เดินไปแล้วเขาไม่ใช่คนที่จังหวัดระนองโอ้พระเจ้าช่วย และในที่สุดไอแซคคลาร์กของเราก็มาพบกับ
Oh my God.
The Marker What the heck
I built that.
ฉันสร้างนี่เหรอไม่ฉันไม่ได้สร้างนายไม่ได้สร้างฉันไม่ได้สร้างนั่นแหละสร้างนั่นแหละสร้างฉันไม่ได้สร้างนั่นแหละสร้างนั่นแหละนั่นแหละสร้างฉันไม่ได้สร้างนั่นแหละสร้างฉันน่ะสร้างไม่ฉันน่ะสร้างนายน่ะสร้าง
What are they doing?
ฉันไม่ได้สร้างอะไร เนี่ย
Welcome to the marker. Convergence is at hand.
ไม่
I knew you were trouble from the start, but they told me you were necessary.
โอ้ พระเจ้า นี่ฉันจะทำอะไรเนี่ยนี่ฉันจะถึงจุดปลายทางของความเป็นจริงเหรอโอ้
That your
พระเจ้าช่วย
purist. I spent years sifting through your defective brain.
อะไร
This is not the way it was supposed to happen.
Well, how was it supposed to happen, Tiger?
ไม่ใช่
Out of control!
ฉันบอกว่าฉันเป็นเจ้าของเจ้าสิ่งนี้นายไม่ใช่เป็นคนสร้างไม่ฉันไม่เข้าใจ
Are so
นายพูดภาษาไทยสิพูดภาษาอังกฤษทำไมฉันพูดภาษาไทยอยู่แล้วนายจะระเบิดทำไมเนี่ยโอ้แม่ นี่ไม่ใช่สงครามโลกไม่ใช่ Modern Warfare 3หรืออะไรนะนี่ไม่มีนิวเคลียร์นายจะบ้าเหรอ
Is triggering a convergence event.
ฮะ
What we never expected.
อะไรของแกเนี่ยฮะ นายต้องการจะสื่ออะไรโอ้แม่ เหรอ
What it was made to do,
เธอมาจากไหนเนี่ย
Isaac, you have to make us
แม่สาวน้อยแม่สาวน้อยเธอมาจากที่ไหนกันเนี่ยโอ้พระเจ้าช่วยนี่เธอมาจากที่ไหนกันถึงเวลาไปแล้วนะไอแซค แฟนสาวเธอตามเธอไปแล้วแล้วเร็วสิเราต้องไปทางไหนอ๋อแล้วไปทางนี้ แล้วนายจะใส่หน้ากากได้ไหมเนี่ยนายจะถอดหน้ากากทำไมเนี่ยเดี๋ยวนายก็หายใจไม่ออกหรอก เดี๋ยวเข้าไอแซค โอ้แม่ โอ้แม่ ไม่ โอ้พระเจ้าช่วยฉันไม่อยากจะเข้าไปตรงนี้เลย ฉันรู้สึกไม่ดีกับมันให้ตายสิพระเจ้า โอ้แม่เจ้าโอ้พระเจ้า Gosh Mary ฉันอยู่ที่ไหนและฉันต้องทำอะไร Activate
The machine, just like Strauss said. I remember this.
ฮะ
The machine activates the parts of our brain where the marker codes are stored. But how does that threaten the marker? What were they afraid of?
Me.
Us working together.
อะไรของเธอเนี่ยเธอต้องการจะทำอะไรเธอต้องการต่อรองเหรอ Step 4 Put the needle in your eye ฉันจำได้ฉันต้องเอาเข็มเจาะตาใช่ไหม ไม่นะ มันโหดร้าย
Step inside.
เดี๋ยวเข้าสิไอแซค นายเป็นผู้ที่ต้องช่วยโลกเข้าใจไหมเร็วเข้า เพื่อน
Step 1. Crawl inside.
Step 2
Step 2.
ทำตัวตามสบาย
Stay tight.
เอาหัวหนีไปกับเครื่องบ้านี่ นี่ไม่ใช่ อนิมัสนะ
Cross my heart and hope to die.
ฉันก็ไม่ใช่ในหนังเรื่องอวตารด้วยแต่
Stick a needle in your eye.
อวตารไม่มีเลเซอร์ <laughs> ดูนั่นสิโอ้แม่เฮ้ยไอแซคไปทำตาดีๆดิเออดีมาก เห็นไหมนายทำตาดีๆใจเย็นเพื่อนฉันจะรักษานายเองไม่ต้องห่วงนายไว้ใจฉันได้นายไว้ใจฉันได้ไม่ต้องห่วงเพื่อนนายจะต้องปลอดภัยนายจะต้องปลอดภัยเพื่อนใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องตื่นเต้น นี่มันก็เหมือนกับการทำเลสิกตาน่ะนะมันไม่เจ็บเหมือนฉีดยาที่ก้นนั่นแหละนะไม่ต้องคิดมากเพื่อนนายไม่ต้องกลัวใจเย็นๆเพื่อนไม่ต้องใจไม่ต้องตกใจเพื่อนไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวอย่านะไม่ต้องกลัว โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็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 นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวโอ้ยนี่เหมือนกับฉีดยานะนายเข้าใจไหมก็เหมือนกับฉีดยานายไม่ต้องคิดมากหรอกเพื่อนเอ้ยนายอย่าตื่นเต้นใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวลุงจะพาหลานเนี่ยนะรักษาอย่างถูกวิธีนี่ก็ทำเลสิกตาที่สุดยอดมากไม่ต้องใช้เลเซอร์เราใช้เข็มเลยเจาะทีเดียวแล้วตาก็จะบอดโอ้ยไม่ใช่ตาก็จะดูดีขึ้นสายตาก็จะไม่สั้นนายโอเคนะโอ้ยไม่แม่น เป็นการทำเลเซอร์ที่ง่ายมาก ก็แค่เอาเข็มเจาะเข้าไปในตา แล้วนายก็จะรู้สึก เสียวซ่าน แล้วก็เหมือนกับว่าสายตานายจากสั้น580ก็เหลือแค่3เซนติเมตรรู้สึกดีไหมเพื่อนอ๋อ เป็นไงเพื่อนรู้สึกดีไหม อ๋อตาของนายบอดข้างหนึ่งแล้ว แล้วฉันจะเอาอะไรไปสู้เนี่ยให้ตายสิพระเจ้า โลกนี้มันช่างสดใสเป็นไงล่ะฉันไม่ต้องใส่แว่นไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์อีกแล้วโอ้พระเจ้าไอแซค นายทำได้ยังไงเนี่ย โอ้
Follow the light, Isaac.
นิโคเธอกลายเป็นแสง เธอกลายเป็นแสง Damn it มันแย่ โอเคถึงเวลาที่เราจะต้องลุยแล้วเอาล่ะไอแซคนายต้องใส่หน้ากาก ใส่หน้ากากซะ ฉันต้องทำอะไร บาดบาบู ฉันต้องทำอะไร Wat เสียงหอกอะไร What โอ้แม่แกเป็นตัวประหลาดตัวใหม่เหรอแกคิดจะทำอะไรฉันแกคิดจะทำอะไรฉันฮ่าฮ่าแกมันกระจอกงอกง่อยฮ่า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 แกคิดนี่แกก็ตายแล้วฮ่าฮ่ากระจอกกระจอก อ๋อเฮ้ย Wat เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้แซคเร็วเข้าเร็วเข้านายต้องรีบแล้วนายต้องรีบนายต้องรีบโอ้ไม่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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้แซคใจเย็นใจเย็นนายต้องออกมานายออกมาเดี๋ยวนี้มันตื่นแล้วเพื่อนมันตื่นแล้วไปอ๋อมันจะพูดเหรอแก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  ฉันจะสาปส่งแกให้ไม่ต้องมีชีวิตอยู่ไอ้แกจุบ้านี่ครับ เดี๋ยวเขาอ๋อแม่แกไม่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 เพื่อนนายมาตรงนี้เลยแกทำไมแกไม่ตายอ่ะทำไมฉันจะฆ่าแกได้เหรอเจ้าเพื่อนยากนะอยู่ตรงนี้ไปนะแกอยู่ตรงนั้นไปนะอยู่งั้นแหละ What ไม่ไงอ่ะสาบส่งแกไปสาบส่งแกไปซะเร็วเข้าฉันต้องรีบแฮกเร็วเข้าเพื่อน เร็วเข้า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 ไอ้แซคฉันไม่อยากจะตายฉันไม่อยากตายเร็วสิเพื่อนนายจะช้าอยู่ทำไมนายช้าอยู่ทำไมนายมันจะไม่ทันการเร็วเข้ามันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วเจ้าบ้าเจ้าบ้าแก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  son of the butter lord you son of the master เอ้ยฉันเอาเจ้านี่กันไปแล้วนะ bye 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 เปิดประตู ทางไหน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 อ๋อโอเค got you let's do it มันนายเปิดประตูไม่เป็นนายเปิดประตูไม่เป็น นายเปิดประตูไม่เป็นนายเปิดประตูไม่เป็น นายเปิดประตูไม่เป็น นายเปิดประตูไม่เป็นนายเปิดประตูไม่เป็นดีมาก โอเค ทางไหนโอเคทางนี้ let's go to Africa เร็วเข้า ถึงนายแซคจะไม่ใช่ยีราฟแต่นายก็ไปแอฟริกาได้เหมือนกันเร็วเข้าสิเพื่อนเร็วเข้า Let's go to the space Let's go โอเค ผมรู้สึกตื่นเต้น เฮ้ย สวัสดีเพื่อน What's up man เอ้ย มามาเอ้ยเอ้ยเอ้ย เป็นชิ้นๆไปซะเจ้าเพื่อนยาก อย่าเจอไอ้ตัวนั้นอีกนะฉันไม่เอานะ โอเค เส้นทางคือทางนี้ เร็วเข้าเพื่อนเร็วเข้าฉันรู้สึกหวาดเสียวเหลือเกิน ว้าวว้าวแกอีกแล้วฉันเกลียดแกแกตามฉันมาได้ยังไงโจบ้านี่โจบ้าแก แกแกไม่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 ออกไปออกไปจากชีวิตฉันออกไปออกไปเออดีมาก เดินไปเลยไม่ตายโจบ้าแกแก แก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  เฮ้ยฉันต้องเอาศพจากไหนเนี่ย โอ้ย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  you son of the master you son of the murder Lord you son of the God I am meeting you in the world of the man ไม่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  ไม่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 เพื่อนอย่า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  โอ๊ย พ่อแกสิใครเป็นพ่อแกฉันคือพ่อแก ฉันเอาศพจากไหนฉันต้องเอาศพไอ้เจ้าบ้านี่ ไปเลยแกไปเลยเพื่อน โอ๊ย มีปัญหากับฉันนะแกมีปัญหากับฉันนะแกมีปัญหากับพ่อเหรอ พ่อแกคือฉันฉันคือพ่อแกโอ๊ยบ้าบ้าจริง พ่อแกสิ ให้ตายสินี่ไม่ตลกเลยนะนี่ไม่ตลกเลยบ้าแล้วนายมันบ้า ฉันตาย ตายได้ยังไงเนี่ย เจ้าบ้านั่นมันยังมีชีวิตอยู่มาแล้ว ไอ้บ้าไอ้แกเอาไปแดกซะเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ยเจอ อะไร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 ใครทำอะไรฉัน ออกไปจากชีวิตฉันเจ้าบ้าเอ้ย ออกไปจากชีวิตฉัน นั่นแหละอย่างนั้นแหละเพื่อนบ๊ายบาย มีความสุขนะมีความสุขมีความสุขมีความสุข บาย ฉันหนีก่อนละ ฉันไม่อยู่ให้แกกินตับหรอกไปไกลจากชีวิตฉัน What's up สาวน้อย เอามาให้ฉันเอายามา พระเจ้า นรกแตก โอเค ฉันจะเอานี้ไปด้วย อ๋อ what นี่แกอีกแล้วเหรอ What the โอ้ย แก เอ้ย you son of a mother แกไม่โดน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 เอาชีวิตไปทิ้งซะไอ้พวกบ้า แกมีประโยชน์เอาบัดนี่แกอีกแล้วเหรอเจ้าบ้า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  ไปกินฉันไม่อยู่ให้แกกินตับหรอกนะฉันไม่ให้แกกินตับหรอกฉันไม่ให้แกกินตับหรอก เอ้ยเปิดประตูซะ เปิดประตู เอาของกันเอาของกัน เอาของกันเอาของกันไม่ไปแล้ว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 โอเคโอเค bye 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 โอเค ลา finale ฉันเหลือกระสุนเท่าไหร่เนี่ย ที่นี่ปลอดภัยหรือยัง โอเคจ้ะ ปลอดภัยหรือยังเพื่อน เอ้ยหวัดดีจบปลาดุก ไม่ใช่สิจบปลากระเบนน้อย What the what the what the วูว่า What the วูว่า What นี่แกอีกแล้วเหรอ นี่แกจะตายจะไม่ถึงเมื่อไหร่เนี่ย แกเป็น stalker หรือไงฮะ จะเป็น stalker แกมันเป็น stalker แกมันเป็น stalker แกมันเป็น stalker มันเป็น stalker หรือไง แกมันเป็น stalker เปิดประตู เปิดประตู ไม่ เปิดประตู ไม่ ออกไป ออกไป You son of a god! You son of a mother Lord! You stupid everything! You stupid! ไอ้บ้าไอ้พวกบ้าบอเจ้าพวกหอกหักเอ้ยตาย ต้มไปซะ เอ้ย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  เอ้ย ไปเร็วเร็ว เร็วเข้าเปิดประตู เปิดประตู ไม่แม่งน่ากลัวเชี่ยหรือเปล่าเลย มึงบ้าเหรอมึงบ้าแล้วมึงบ้าเหรอมึงฆ่ากันเลยดีกว่าไอ้บ้า ทางไหน ทางนั้นเหรอโอเคไปกันเลย เปิดประตู แล้ว ทางไหนต่ออ๋อทางนั้นเหรอโอเค โอ้ยแม่งอ๋อแม่เจ้า ฉันไม่มีไอ้ stasis บ้านี่แล้วฉันจะตกทับตายแน่เลยโอเค โอเค ฉันไม่มี stasis เหลือแล้วฉันไม่มี stasis เหลือแล้วอ๋อฉันมีเหลืออยู่ โอเค What เฮ้ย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 มาจากไหนวะเฮ้ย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 ไอ้บ้ามึงบ้าแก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  เดี๋ยวใจเย็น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 ฉันหลบทางนี้ฉันหลบทางนี้แกไม่มีทางโดนฉันแกไม่มีทางโดนฉันแกไม่มีทางโดนฉัน โอเคไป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  stop ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่โอเคโอเค อากาศฉันจะหมดแล้วอากาศจะหมดแล้วว้ายเจ้าบ้านี่ฉันไม่มีอากาศหายใจฉันไม่มีอากาศจะหายใจฉันไม่มีบ้าบ้า โอเค โอเคแก ออกมาสิออกมาสิออกมาสิแกออกมาแซทีเซ่ฉันน่าจะหมดอากาศหายใจตายอยู่นะจะบ้า เอ้ยตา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 ย ตายสิฉันไม่มีอากาศแล้วอากาศจะหมด อากาศฉันจะหมดแล้วอากาศฉันจะหมดแล้วเจ้าบ้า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 นี่เจ้าบ้านี่เจ้าบ้านี่ ตุ้มตามไปซะตุ้มตามไปซะเร็วเข้าเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ให้ไวกว่านี้เร็วกว่านี้เร็วกว่านี้เพื่อน โอเค เร็วเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าอากาศจะหมดแล้วบ้าไอ้มึงจะช้าเองไงตายสักทีสิ เปิดประตู พระเจ้า โอ้แม่ วันนี้ผมกินยาหมดแล้วเหรอ บ้าแล้วไง งานช้างล่ะคราวนี้ งานช้างนะพี่น้อง ไม่มียาจะกิน <laughs> งานช้างนะพี่น้อง
If only you don't
อย่าเพิ่งมาติดต่อฉันตอนนี้
have to worry.
โอ้ย
Isaac, stop it.
เธอนี่น่ารำคาญจริงๆเลยให้ ตาย
There's no other way.
ฉันต้องการที่ซื้อของโดยด่วนเลยตอนนี้ฉันไม่มียาจะกินแล้วไงดีวะ ไม่มียาแล้วผมกดใช้ยาหมดเมื่อกี้บ้าบอสิ้นดี หวังว่าจะมีของให้ฉันเก็บในนี้นะขอร้องล่ะ เฮ้ยไม่ดีเป็นอยู่เท่าไหร่เลย อู้ power node 2ก้อน ไม่แต่ฉันต้องการยา ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณสวรรค์ขอบคุณแมรี่ขอบคุณพระเจ้าโจเซฟ มันสุดยอดเหลือเกิน <laughs> เอาแล้วนะ ฉันจะลุยต่อละ โอเคไป โอ้อูลาลา power node จ้าฉันรักเธอ What อะไรวะ ขอบคุณพระเจ้าโอ้แม่ขอบคุณสวรรค์ขอบคุณพระเจ้าผมควรจะ save ไว้ก่อนแล้วกันนะ ไม่อย่าเพิ่งฉันจะ save ไม่จะ save ไม่เอาแล้วไอ้ฉัน save นะ คุณเธอจ๋าฉัน save เอาไว้แล้วโอเคต้องไป save แล้ว bye bye โอเคไว้เจอกันใหม่คราวหน้ากับการ cast เกม Dead Space 2วันนี้ผมไม่ไหวแล้วผมตาย สำหรับวันนี้สวัสดีครับ bye bye.